โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ เราได้ปล่อยน้ำลงหนองนะไม่ใช่ลงหนองสิครับลงบ่อ นี่ครับนี่คือปลาที่เรา ได้มาเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับปลากระดีของเรา นี่ครับ เราไม่ได้เลี้ยงไว้ในน้ำนะครับเราเลี้ยงไว้ในนี้ครับ เราจะรอน้ำ ทุกคนครับคุณดูสิครับ มืดมากเลยอีกลมพัด ตกใจหมด นี่เรามาเปลี่ยนน้ำแบบ ตั้งแต่ช่วงเย็นๆ แบบ ดู เย็นๆตรงเลยนะครับเดี๋ยวเราจะรอน้ำเต็มกันนะครับ เราจะ รอช่วง เราก็จะมาดูนะครับว่าน้ำมันจะเย็น นี่คือกระถางบัวนะครับถางบัว พูดง่ายๆก็คือถางบัว อันนี้ อันนี้ผมแบบ จะทำ เป็นตู้ไฟฟ้า มืดๆเลยอะทุกคน มืดๆมืดๆประมาณนี้ มืดมากทุกคน ก็ เฮ้ยไม่เต็มเลยเต็ม อืม มืดมากเลยไม่น่าทำอะไรที่มันท้าทายอย่างนี้เลย คนก็หลังคิดมากนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยปลาลงกันเลยนะครับ เรา ส่องกล้องไปตรงนี้นะ นะ เราจะมาปล่อยปลาลงตัวแรกก็คือปลานิลนะครับมาดูกัน นี่ครับปลานิล ตัวแรก ปลา ตัวที่สองก็จะเป็น ปลากระดี่นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูปลากระดี่เวลามันสังเคราะห์แสง นะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าวิอร่อยแต่ว่าทุกคนดูสีมันนะครับ อันที่จริงผมก็เคยทอดกินแหละอร่อยอร่อย นี่ครับคนดูสีมันนะครับ ตัวมันจะเป็นสีออกม่วงๆนะครับเราก็จะปล่อยลงไปเลย นะเราก็จะเห็นเงาอยู่นะครับ นะเงาตรงนั้นแหละ ครับปลากระดี่ เดี๋ยวผมรอน้ำเต็มก่อนนะครับ แต่ว่าถึงเวลานี้ผม บางทีผมก็นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านแต่ว่าบางทีผมก็เข้าไปข้างในแล้วนะครับ มันมืดมากเลยอ่ะทุกคน แล้วก็แบบ ผมอยู่คนเดียวด้วยอ่ะแม่ผมเข้าบ้านแล้ว ใครกล้าใครกล้ากดใครไม่กล้ากด เราอัดมาสองนาที สองนาทีห้าสิบห้าสองนาทีห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าสามนาทีเรียบร้อย นี่ครับแล้วเราก็จะมีอันนี้ด้วยมันเป็นบ้านปลา อันนี้ผมเพิ่งทำให้วันนี้สดๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูปลาของพวกเราทั้งหมดนะครับว่ามีปลาอะไรบ้าง นะครับ อันนี้จะเป็นปลาซิวนะครับผม เพิ่งได้มา อันนี้ก็จะเป็นบ่อเปล่านะครับมันก็มีแมลงอะไรอยู่ไม่รู้มีแมลงเน่า และ อันนี้ก็คือบ่อปลาสวยงามมากเราเลี้ยงกุ้งเคฟิช ที่เราไปตกมานะครับมีคลิปตกอยู่มีคลิปสั้น นั่นแหละน้ำมันจะแข็งให้ ที่คันรอปล่อยปลา อันนี้จะเป็นชักเกอร์นะครับ เราเอามาปล่อยเป็นชักเกอร์เผือกนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่า เออมันเหมือนจะเป็นสีแดงแล้ว กลายเป็นชักเกอร์ red มี red โอเคทุกคนลงไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นปลา นิล นี่ครับ ทุกคนครับมันมืดมากเลยครับตอนนี้ ที่เราเห็นมันสว่างเพราะว่าเราใช้ไฟนะครับ แล้วเราก็จะปล่อยลงไปเยอะๆเลย ที่จะเป็นปลานิล ต่อไปก็จะเป็นทับทิมนะครับสีสวยตอนที่เราให้ดูตอนที่เราหา อันนี้หมดแล้วนะครับเราจะ เดี๋ยวไม่ได้สีน้ำมันขุ่น เป็นไฮไลท์เลย เดี๋ยวจะเอาไฮไลท์ เป็นไฮไลท์ โอ้ทุกคนทุกคนกระถางบัวเราลอยแล้ว โอ้ทุกคน เสียดายอ่ะทุกคน เพราะว่าน้ำมันอันนี้ก่อน เดี๋ยวผมไปเปิดน้ำแป๊บนึงนะครับทุกคนถ้าเห็นน้ำเพียวก็ไม่ต้องตกใจหรอก เดี๋ยว เดี๋ยวเลิกเลิกอัดคลิปแล้วนะครับ